ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะอยู่ตรง
สองห้อง
พระธาตุบางพวน บางเมื่อกี้มาอ่านบางพวนนะพระธาตุบางพวน ก็ อยู่ตรงหนองคายเนาะ
เป๊ปซี่
ตรงหนองคายหนองคาย
เขตติดต่อบ้านผือหนองคาย
มาทำฟาร์มห่างจากเส้นมิตรภาพประมาณสิบกิโล สิบกิโลอุ้ย ขอบคุณมากเลย เบลหวัดดีน้องชายหวัดดี มาทำฟาร์มมาพี่เบล ซื้อที่ไว้ ซื้อที่ไว้ หุ้นกับพวก นู่นมีควายด้วย เลยไปนู่นมีควายด้วย นี่อนุรังวัดที่อยู่ มานัดรังวัด
เอา
ก็นัดถมที่พรุ่งนี้ นะครับ
ส่งตัวเราเลยนี่
เอ้ยวันพฤหัสวันพฤหัสนัดถมนัดถมเป็นที่ท้องนา นะครับเป็นที่ท้องนา ก็จะมาทำตรงนี้อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง เท่าไหร่นะยี่สิบสองไร่เหรอ ยี่สิบสองไร่
ยี่สิบสาม
อ๋อยี่สิบสามไร่ ยี่สิบสามไร่เนี่ยซื้อ น้องผู้หญิงคนเนี้ย หลอกเขา ยี่ยี่ยี่สิบสองไร่
เขาขายกันไร่ละสี่แสน
เออ
น้ำมาซื้อยี่สิบสองไร่ ล้านห้า
เออหลอกเขา หลอกเขาบอกจะมาทำไก่ให้เขาเอี่ยวด้วย
ซั่วชิบหาย
แต่สรุปแล้วนะผมไม่ให้เอี่ยวหรอกเพราะผมซื้อแล้ว โอนไปชื่อผมแล้ว นะครับผมก็เปลี่ยนไปชื่อผม
ทีนี้ทีนี้ก็เตะผมละ
เออเพราะผมผมซื้อได้แล้วผมหลอกเขาแล้วนี่เจ้าของที่มาเฝ้ารางวัดผมหลอกเสร็จผม เสร็จผมตอนแรกบอกจะให้เอี่ยวทำไก่ด้วยกันเราก็คุยเสือหรูเลยนะโอ้ยได้เท่านู้นได้เท่านี้สรุปแล้วแม่งโดนผมหลอก <laughs> โดนหลอกอันนี้พูดเล่นนะ สวัสดีโชคมีชัยฝากผสมคอกเท่าไหร่
หมื่นห้า
สิบห้าใบเทา สิบห้าใบเทา นะครับ สิบห้าใบเทาสบายดีใบดีครับใบดีใบดีใบดี ก็ขอบคุณนะที่ติดตามก็คือ ด้วยตัวตนของผมอ่ะก็นิดนึงก็จะกวนๆส้นตีนหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกจริงใจแน่นอนเชื่อ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะ โอ้โหนี่มีแต่พวกเลยพี่ชินหวัดดี แบ่งขายเปล่าโหยชินกว่ากูจะหลอกเขามาได้เนี่ยไม่ใช่น้อยนะเนี่ยเจ้าของที่มาเฝ้าแล้วเมื่อกี้ยัดเงินรางวัดก็น่าจะเกินมาเป็นงานหรอกกูว่าดีเจ้าของที่มาเฝ้าแล้วดิ กูนี่กูยัดเงินรางวัดเข้าไปหน่อยเออหมุด
ได้ประมาณสักสี่ห้าเมตร
เออมงหมุดแม่งหมุดหายหมดเลยรางวัดบอกหมุดแม่งหายหมดเลย รอบที่มาดูแล้วพี่โอหวัดดีหมุดหายหมดเลย เจออ้วนไม่ได้อะหมุดหายหมด หวัดดีหวัดดี ที่ไหนครับนะอยู่ตรง พระธาตุบางบางบางพวนเว้ย เพิ่งเข้าใจ ห่างจาก ห่างจากห่างจาก
น้อย
ตัวอำเภอเมืองหนองคายประมาณยี่สิบกิโลห่างจากอุดรประมาณสามสิบกิโลนะครับ
โอ้ส่วนเขาเลยทำไม
รักนะเสมอขอบพระคุณมากก็ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่โอเพชรยอดดอยพี่โอเพชรยอดดอยเพราะว่า วันเสาร์เนี้ยมีไก่พม่า
โอ้ก็บอกแล้วบอกแต่มือมาพวกอะไรกัน
ตีเชิงตัวหนึ่งนะแต่ว่าเที่ยวนี้พี่โอ
มาเขาก็บอก นึกว่ากูคาเบียกเลยบ่ได้
ไม่ได้อุ้มพี่โอไม่ได้อุ้มนะครับ อ่าพี่โอไม่ได้อุ้มอืม พี่โอไม่ได้อุ้ม
ใกล้สิได้ละ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ตีกันไม่แพงแต่ป้ายขึ้นเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ
ล็อก
เอาไอโอไปอยู่ด้วยเปล่าโอ้ยโอมันต้องมาอยู่แล้วนะครับ
ก็
อืม
วัน
หวัดดี นะครับก็พวกพ้องก็อยู่กันไปเนาะ
วันประหัสวันประหัสมาอีก ที่ถม
นะครับพวกพ้องก็อยู่กันไป
วันประหัสมา
ยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยมาทำที่เนี่ยหวังว่าจะดีและเฮือกสุดท้ายแล้วของอ้วนซุปเปอร์เจียงนะครับ เออก็เฮือกสุดท้ายแล้วของอ้วนอ้วนซุปเปอร์เจียงแหละแต่บรรยากาศดีนะพี่โอบรรยากาศดี บรรยากาศดี มีต้นไม้ต้นไร่นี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 ่ กะว่า พี่โอนี่ต้นนี้ต้นนี้ ประดูประดู ประดูเว้ย สองต้นนี้ใครจะเอาบอกนะ ผมขาย ต้นนี้แสนสองต้นนี้เก้าหมื่นเอาทุนคืนก่อนแล้วก็นุ่นไม้พยุง พยุงพยุงพยุง เออมีเยอะอยู่ แต่แต่ต้นตาลก็ถ้าใครจะเอาก็สามร้อยพอ เยอะจัด <laughs> ขำๆขำๆนะครับก็คิดถึงพวกแหละยังไงก็ มีตีเรื่อยๆก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ชนะหรือแพ้แม่งเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับแต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแหละนะครับ คืออย่างหนึ่ง ที่มาได้นะวันนี้ก็ขอบคุณพวกพวกด้วย คือเชื่อมั่นในผม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานอย่างโออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบ อยู่กันมา อยู่กันมายืมกันไปอ่ะคิดมาก ตัดขายก่อนเลยมึงต้องขายอย่างเดียวจะขายอย่างเดียวโอ้โหคนดูเยอะว่ะไอโอเนี่ยนะผมจะบอกให้นะ
เป็นพันยัง
ก็เบียดแล้วล่ะเก้าร้อยสามสิบสี่คนดูขอบพระคุณมาก ทีนี้ ไอโอเนี่ยนะใครไปซื้อปลามันนะ เชื่อไหม มันหลอกขายยันน้าสีไพอ่ะมือน้ำผมอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยซื้อเป็นสิบตัว มันจ้างเขาไปกัด มันจ้างเขาไปเทเชื่อผมเถอะ ผมรู้แหล่งมันแล้วมันจ้างเขาไปเทพอชนะก็มาตามหามัน เออแสบนะหลานผมคนเนี้ยแม่งแสบ เอฟ ซี อีสานขอบคุณครับก็ไม่ไกลแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆกันเนาะมาทำฟาร์มตรงเนี้ยแต่ก็เอากลับไปขายที่กรุงเทพเรานี่แหละนะครับ ตรงนี้มันสถานที่ดีไม่มียุงแล้วก็ปล่อยไก่ง่ายอะไรง่ายเนาะ เหมือนไม่ค่อยมีแสงเลยว่ะ สู้กันต่อไปอืมอย่างว่าแหละ ก็น่าจะเฮือกนึงอ่ะ ได้เครื่องนึงได้เครื่องนึงนะครับ มาทำก็ได้ไก่มั่งอะไรมั่งก็เก็บแล้วก็ยืมพวกบ้างอะไรบ้าง แต่ยืมไม่โออ่ะมันคิดผมร้อยยี่สิบผมก็เลยไม่เคยเอ่ยมันเลย <laughs> จริง แสบ มึงไม่ต้องดูพูดฮ่าเรื่องจริงแล้วทวงอย่างเฮียจริงเจอหน้าน้ำมันโอ้มันแสบนี่มันแสบ มันแสบ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามก็ฝากบอกโปรโมเตอร์ด้วยนะครับผมมีตอนนี้มี สองจุดห้า สองจุดเจ็ด แล้วก็มีตัวหนึ่ง นะครับ สองหกหน่อยๆแต่ถ้าเกิด สองจุดเจ็ด ผมตีให้ผมตีให้หลายๆตังค์แต่ไม่ต้องวางนะผมกลัวว่ะ นะเอาเป็นที่รู้กันดีกว่าเอาไปวางไม่ต้องมาโชว์แล้วนะวันนี้นะครับตีทุกภาคตีทุกภาคนะครับ แรงได้ไม่แรงได้นะครับ ฝากด้วยไก่หนุ่มแบ่งเท่าไหร่ครับไก่หนุ่มน้ำมีนะแต่นะยังไม่ได้เตะเลยว่าเตะไปสองตัวต้มหมดเลย ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ก็เอาไปปล่อยไว้ที่บ้านในโอเดี๋ยวจะไปจับกลับมานะครับแล้วก็จะเตะเช็คแล้วก็จะมาแบ่งกันนะครับราคาไม่แพง เตะไปแล้วเตะไปแล้วแต่ต้มไปแล้ว ไม่เก่งไม่เก่ง ก็เลยไม่ได้ขายผมชอบของเห็นเนาะ
หนึ่งเคละพันคนละ
นะผมชอบของเห็น จังหวัดไหนอยู่หนองคายครับพระธาตุบางพวน ก็ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าฝากผสมเท่าไหร่ก็อดซิลล่าฝากฝากผสมไหมไม่ได้ฝากนะยังไม่ฝากผมหาชนก่อนครับ นะเอาคนที่ชอบ ผมชอบ แต่ผมแบบไม่ได้โม้นะเว้ยผมชอบตีตัวเก่งๆคือตีตัวเก่งๆเนี่ยมันมันมันยังไงอะ คือผมขายได้แพง คือแพ้ผมก็ไม่มีเลยเสียเรื่องของเรื่องนะครับเพราะผมคนชอบตีนะครับราคาถึงก็ขายนี่มาพวกทีมงาน มานั่งกันนี่ นี่พี่ตุ๊ดที่ไปเล่นเล่นแล้วหนีที่เทิดไทยวันนั้นน่ะ เออเล่นแล้วหนี อันนี้ก็ไม่พอจ่าย ไอ้นู่นขดท่อร้องหน้าเลย นู่นเจ้าของที่ที่โดนผมหลอก คนนั้น <laughs> ขายไปได้ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ เออเราก็ไม่รู้จะว่าเนาะ ตอนขายก็พูดดีว่ะพอเซ็นเป็นชื่อเราแล้วโอนแล้วเราก็ไม่พูดละ นึกออกใช่ไหม ทีนี้ก็ไม่ใช่งานของเราละ จังหวะว่าแกมีสามีอยู่แล้วด้วยไง มันก็เลยลำบากหน่อยเราก็ต้องหักกันเงี้ยคนนะ ธรรมดาอย่าไปคิดมาก สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะ ไก่เต็มเลย
ผมพักคน
แต่น้ำไม่ยอม ไอโอกูไม่ว่างคือผมอะเพาะแล้วก็ไปปล่อยที่โอบ้างอะไรบ้างนะทีเนี้ยเรามันมีไก่ตีอยู่อะไรอยู่ไง เราก็เลยไม่ได้ไปเอาขอโทษไอ้หลานเดี๋ยว ไอตัวนี้ตีเสร็จอะ พี่ปุ๋ยหวัดดีพี่ปุ๋ยหวัดดีครับหวัดดีหวัดดีทุกทุกท่านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไก่ตีหลายตัวไอโอที่กูยังไม่ได้เอาเข้ามามันก็เห็นอยู่ นะครับแต่เอามาแบ่งแน่ คือผมเตะเห็นแล้วดีแล้วผมค่อยขายนะครับ แต่เชื่ออย่างหนึ่งอะ ไก่ที่ออกจากมือผมนะ ไม่เก่งนี่แม่งต้มอร่อยที่สุดเลยไก่ซุปเปอร์เจียงเนี่ย จริงเนื้อแม่งนุ่มสุดแล้วจริง นะครับถ้าไม่เก่งนี่ต้มอร่อยที่สุดแล้ว น้าชอบไก่แบบไหน น้ามาอุดรเหรอครับใช่ใช่ใช่มาอุดรครับ เลยจากอุดรมาประมาณสามสี่สิบโลเมื่อกี้ดู จี พี เอส เนาะ มันอยู่ระหว่างกลางอุดรกับหนองคายที่มาทำฟาร์มตรงเนี้ย นะครับ น้าทำฟาร์มใหม่เหรอครับใช่ครับใช่ใช่ ก็คือผมชอบไก่ยังไงผมก็ชอบไก่แม่นน่ะแต่ผมก็ จริงๆอ่ะถ้าผมไลฟ์ TikTok คนดูจะหลากหลายนะ แต่ไลฟ์ในนี้แม่งเพื่อนผมหมดเลยนะ อุ้ย โอ้ขอบคุณมากเลยพันหกนี่ผมไลฟ์เฟซที่ผม โอ้โห ตะลึงเลยนะเนี่ยก็ขอบคุณครับขอบคุณครับคือ อาจจะพวก ก็มีไม่ใช่พวกก็มีคือชอบไก่อ่ะคือผมตังน้อย แล้วก็เล่นเผื่อกระเป๋าชาวบ้านตลอดนึกออกใช่ไหม ใช่เนื้อนุ่มใช่ไม่โกหกเนื้อนุ่ม คือ เราตังน้อยเราตังน้อยแล้วเราก็ เล่นเผื่อกระเป๋าชาวบ้านตลอดอย่างที่ผมจับมาจริงๆแล้วอ่ะ คือผมคนดูเล่นนะ เวลาที่เราจับมาเราก็แบ่งเขาหมดแหละเราก็เก็บไว้แต่พอตัวเรานะครับ
หมูยอแม่ท้วน
เก็บไว้แต่พอตัวเรา
น้าเขาจะว่า วันนั้นทำไมทีตัวใหญ่จังครับนะแต่ทำไมชนะสิ่งล่ะมาก
ผมชอบมันนะ
ศิลา
ตอนที่ผมซื้อนะ ไอ้ก็อดซิลล่าเนี่ย ผมบอกกับพวกผมนะ
ก่อนก่อน
ผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้เลยนะ คือมันตีตัวใหญ่มาก ตีตัวใหญ่มาก ปล่อยหางเนี่ยผมแบบไม่ต้องถามเลย แล้วก็นี่ผมมาเล่าเล่าเล่าประวัติมันหน่อยเล่าประวัติมันหน่อย เราก็บอกไอเอกเอกแขนลายบอกกูชอบว่ะไอเอกก็อยู่ไม่ดีแต่ผมไม่อยู่ไม่ดีผมไปพ้น มันก็แบบ อารมณ์เสียใส่เราว้าคนยิ่งดี อยู่ไม่ดีอีกมานั่งพูดอะไรก็ไม่รู้ข้างๆหูบอกกูชอบว่ะแต่กูไม่รู้มันเก่งหรือเปล่าแต่กูชอบมันมากเลยนะ แต่ว่าทรงแม่งผมก็นั่งพิจารณาสองสามอันเนาะวันนั้นมันชนะหลายอันตีตัวใหญ่มาก เราก็นั่งดูมันพิจารณา แข้งแม่งโอ้โหสามทีนมันเอาอะไรไม่ได้หรือไก่ชอบแข้งมันมาก ทีเนี้ย แต่ทรงแม่งกรรมกรเลยหรือแม่งจะเป็นเขมรวะเหี้ยเราทรงมันเนี่ยทรงแม่งเขมรเลยตอนแรกอะผมจะตั้งชื่อมันในฮุนเซนด้วยผมกลัวคนจะด่าผมจริงๆ แม่งต่อปีกนะหางก็ไม่มีต่อปีกเนี่ยประมาณสามสีสีขาวด้วยสีเทาด้วยสีดำด้วยเฮ้ยฮะแล้วก็ต่อปีกก็ก็เดิกกระเดก ที่ผมมองกูจะเอามาตีได้ไหมเนาะพิจารณาอยู่ถึงอันสามจนตัดสินใจแหละ นะครับ เออตอนมันชนะละเดินเข้าไปเลยนะครับ
โอนให้ให้ก่อน
ก็เดินเข้าไปเลยก็สรุปแล้วก็อย่างที่เห็นแหละ เอฟ ซี โคราชขอบพระคุณครับ เจสต็อปชนอีกไหมชนครับเจสต็อปก็ชน วันที่ชนเนี่ยเจ้าเจสต็อปอะ ปากมันหักไปปลายปากตอนนี้ยาวแล้ว แล้วก็มันแทงขน แทงขนเข้ามาสองเส้นซ่อมหมดแล้วนะแล้วมีขนตัวซ่อมหน่อยๆก็ คงจะต้องทำงานหนักๆอีกสักพักหนึ่งอ่ะอีกเดือนกว่า
ซ้าย ซ้ายละเอียด
ๆอะไรวะขี้เลจัด ไม่มีใครว่าหรอกมีแต่มันว่าผมแล้วแม่งก็คิดดอกผมด้วยไอโอเนี่ยจริง
เคยมีทายไหม
<laughs> แล้วผิดบัญชีตลอด ผิดได้แต่กับผมอ่ะ
เออรถหกล้อน้อย
จริง
รถหนึ่งหรอรถหนึ่งสอง
ผมไม่อยากจะพูด
พ่วง
ชนต่อไหมก็ซิล่าชนครับชนครับชนครับไอ้ที่ทุกตัวที่เอ่ยนามเนี่ย
ละเอียด
ชนหมดเลยยกเว้นเจ้าโชคมีชัยไม่ได้ชนเพราะตาแม่งบอดสองข้างนะครับ แต่ก็รับฝากผสมนะครับก็มีคนถามเราก็รับอะเนาะ
ซ้ายที่เอาไปครอบ
ตังค์ใครไม่ชอบอ่ะ
ดินเฮือนเจ้านะ
นะครับเอาที่ตัวมันเอาที่ตัวมันนะครับเอาที่ตัวมัน
ฮะ
นะ นำ
ต้อง
นำไปเอาไก่เหรอนะไม่ใช่ผมมาทำฟาร์มอยู่ที่นี่ครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มตอนแรกว่าจะกลับพรุ่งนี้แหละ
มาถอด
แล้วก็ รถ คุยดินไว้ คุยดินไว้ก็เริ่มถมเริ่มเริ่มเริ่มถมวันพฤหัส วันพฤหัส วันพฤหัสกลับไปแล้วก็
เอามาก่อน
วันพฤหัสกลับเสร็จปุ๊บ วันศุกร์ก็มาโคราชอีกทีนึงเอาไก่ขึ้นมาดูตัว วันเสาร์ก็ขึ้นโคราชอีกทีเอาไก่ขึ้นมาตีให้แม่งตายไปเลยไฟเนี้ยจริง นะอ้วนยังทำรถอยู่ไหม ทำคงไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำนะถ้าทำถ้าทำตอนนี้นะผมเห็นควายผมนึกออกเลย เชื่อไหมแต่บ้านผมเมื่อก่อนอะลาดพร้าวแม่งมีควายเยอะนะแล้ววัวแม่งก็เยอะเว้ย มันเป็นสถานที่อิสลามเชื่อไหมผมทำรถครั้งแรกอะเอาสว่านแยงอะไรแยงแม่งหนีหนีวัวหนีหนีหมาไม่ทันอะ
ต้องถ่ายนะ
ผมเชื่อเลยนะ
ต้องถ่าย
ที่เขาบอกว่า เฮ้ยมึงทำรถอะ
ยามนี้
หมาไล่กัดหนีทันหรือยังวะคือเปรียบเทียบว่าแรงหรือยังนึกออกใช่ไหม ที่ไหนครับ พระธาพระธาตุบางพวน นะครับ หนองคายหนองคายใกล้ๆกับเส้นเมนมิตรภาพเนี่ย เข้ามาจากเส้นเมนประมาณสิบกิโลแต่ทางดีนะ นะครับทางดีอยู่ที่ไหนนะพระธาตุบางพวนนะหนองคายอำเภอเมือง นะครับ เต้นให้ดูหน่อย อย่าเลยว่าน้องเอ้ยเพราะน้ารับปากแล้ว ทีเนี้ยต่อไปเนี่ยชนะจะไม่เห็นน้าเต้นอีกต่อไปเลย จริง ชนะจะไม่หาไม่เห็นน้าเต้นอีกต่อไปเลย อุ้ย ผมงงมากเลยเนี่ย ไลฟ์เฟสสองพันสองนี่ผมอึ้งนะขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากจากใจเลย จากใจเลยนะครับ มาใครจะถามอะไรดีๆเดี๋ยวผมเล่าเรื่องหนึ่งแล้วก็
เบิ่งหาต้นโพต้นนี้
ลงเลยมาสักเรื่องหนึ่งที่มันเป็นประโยชน์
ต้นต้นกระยุงนะต้น
ที่มันเป็นประโยชน์แต่ไอโอห้ามถามนะไอโอห้ามถาม
ต้นกระยุง นี่ต้นดูน
ไอโอห้ามถามไอโอห้ามถามเพราะไอโอเนี่ยพอมันถามทีแล้วมันแบบ
ค่าที่ดูนะ
มันเจ็บจี๊ดก็เป็นหัวใจผมเลย
ต้นนี้
นะ
ต้นประมาณสาม
ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันตลอดนะ
เอามาเจ้ามาแก่งกันเลยมัน
โอ้เมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดในแพลตฟอร์มอื่นนะแม่ง เต้นเบาๆก็อย่างนี้ดิน้องใช่ป่ะมันก็ต้องมีองเอวหน่อยทีเนี้ยคือเราอยากจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่คนที่ดู TikTok เออผมมาต่อตรงนั้นก่อนดีกว่า ผมชอบนะคือผมมาต่อตรงนั้นก่อน คือ เมื่อวานที่พูดในแนวคิด ว่าไก่เนี่ยมันให้คุณประโยชน์อะยังไงใช่ไหม ให้คุณประโยชน์ยังไงผมทำมาหลายอย่างนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างนะ ทุกทุกอย่างที่ผมทำเพราะผมทำอะไรอะ ผมทำด้วยใจ
แต่ว่าเขาบอก
ไม่ใช่แบบผมมาพูดในแนวคิดที่ว่ามันดีนี่ผมจะพูดเรื่องไก่นะครับ
ประมาณร้อยหาสองร้อยเมตรกิโล
คือเราอะ ทำอะไรอะหลายๆอย่างนะครับก็อยากจะบอก เอฟ ซี นะ น้องๆมือใหม่เนาะ ถ้าเรามีให้ใจเขาอะ เขาให้ใจเราเราอยากได้ของเขาอะเราก็ต้องเอาของเราเข้าไปแลกใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเราได้ใจเขาเขาได้ใจเราเนี่ยมันก็อยู่กันได้มันก็อยู่กันได้นะครับ อย่าให้น้าเต้นเลยนะครับอย่าให้น้าเต้นเลย เดี๋ยวควายแถวนี้มันจะตื่น ทีเนี้ย ที่บอกว่าไก่แม่งให้คุณประโยชน์ผมผมทำทุกอย่างประสบความสำเร็จหมดแต่แม่งไม่มีจะแดกไอ้นี่จริงแม่งไม่มีจะแดกแล้วก็บ้านช่องก็ไม่มีอยู่ถึงบอกว่าไก่เนี่ยมันให้อะไรผมได้เยอะ
นานนาน
ถ้าคุณทำจริงทำจังนะ มันให้อะไรได้เยอะจากที่เราไม่มีรถเราก็มีรถนะครับ จากที่เรา ไม่มีบ้านเราก็มีบ้านแต่ชื่อเสียงเนี่ยขนาดที่ผมทำรถเนี่ยหรือแข่งนกหรือทำอะไรมาเนี่ยผมมีชื่อเสียงตลอดแหละนะครับ อืมก็มีก็มีนะครับแต่ไก่อ่ะ ให้คุณประโยชน์เราหลายอย่างเพราะฉะนั้นน่ะ
นั่นเลย
เราอยากจะบอกว่าทำอะไรอ่ะ
แม่นี้
ถ้าเราทำด้วยความจริงใจอ่ะ
สองล้านบ่
ทำด้วยใจศรัทธานะครับ หวัดดีน้องชาย
ได้ถอนที่ถอนจะเสียถอนบ่
นี่นี่ผมอยากถามนะ ขออะไรไม่ได้เลยโอ้โหชั่วโมงน้ำหูตึง ไอโอให้ไหมล่ะตอนดูดีอะถามก่อนดีกว่าหลานโอให้ไหมฮะน้องโบหลานโอให้ไหมหลานโอเวลาอยู่ดีอะมันมาแคะกับเราอีกจริง พอดูกินเนี่ยมันน้าเลยอะ มันเนี่ยละตัวดีเลยนะครับทำอะไรด้วยใจซื่อสัตย์ ทำอะไรด้วยความจริงใจผมเชื่อว่าทุกคนจะประสบสำเร็จความสำเร็จ คือของบางอย่างเราไม่ต้องกระตกกระตากไม่ต้องรีบร้อนมากก็ได้อย่างเช่นถามผมอะ เจ็บขาเจ็บนู่นเจ็บเนี่ยชิบหายตัวน้าเองนะน้ายังรักษาไม่ได้เลยไอ้ที่พูดไปแม่งเหมือนโกหกนะในหลักการความเป็นจริงแล้วคุณก็ต้องรอคุณก็ต้องรอนะครับมันมีระยะเวลาของมัน ขอแนวทางม้าล่อตีเชิงหน่อยครับ คือม้าล่อเนี่ย ถามว่ามันเป็นไก่ที่ดีไหมมันก็เป็นไก่ที่ดีนะ คือแต่ทีเนี้ย ไก่ม้าล่อที่มันตีเชิงเวลามันไม่ล่อเนี่ยมันถอดไหมล่ะ มันบิดไหมล่ะมันหาหัวไหมล่ะมันถอยไหมล่ะ ถ้าเกิดถ้า ในทุกเคสที่น้าพูดมานะ แล้วแม่งแม่นแม่งเก่งเลยแม่งตีได้หลายเอ็มเลย แต่ส่วนใหญ่ม้าล่อในหลายๆตัวที่มันตีเชิงไม่ได้อะพอมันวิ่งวิ่งพอเวลาไม่วิ่งแม่งโง่เลย หงายไพ่เลยอย่างเงี้ยมันก็ตีไม่ได้ใช่ไหมคือม้าล่อที่ดีเนี่ย
ซื้อวัดก็ไปซื้อวัดอีหลี
ยก ยกประเด็นไอ้ทองเอกขึ้นมาตัวหนึ่งมันมี
ซี่มองก็ว่า
ปิ้นมันมีถอดมันมีเกี้ยวมันมีบิดตี
ว่ามันไร
นะครับเวลาเขาเกาะเนี่ยมันก็ขยับหาช่องหาทางตี
หนักเลี้ยง
ได้ยังพี่ เออได้ทูบได้น้ำแล้วนี่ผมผมผมฝาก อันนี้นี่ให้ดูนี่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  buddy ผม buddy เอฟ ซี หน่อยดิพี่
สวัสดี จะบอกใครไปวัดก็ไปวัดอีก
พี่พี่พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรพี่
จ่อย
ยายจอยโอ้โหนี่ แหมไอเราก็นึกว่านี่ โอ้ นี่ถามจริงมีแฟนยัง
นี่แหละครับ
โอ้โหตายเลย ไม่คนใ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 นไลฟ์สดก็ถามว่ามีแฟนหรือยัง <laughs> นะผมก็อย่างนี้แหละนี่ไปซื้อ นี่มาหน่อยเดี๋ยวก็จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดนึงเดี๋ยวผมผมไหว้พระก่อนดี